อืมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับกับ คิวเคลือบแก้วอีกหนึ่งคันนะสำหรับวันนี้นะครับ เป็นคิวที่ รับมาช่วง สายๆนะครับ แล้วเข้ามาเลยเที่ยงนะครับ แต่ก่อนหน้านี้จะมีอยู่อีกคันหนึ่งพอดีว่าลูกค้าท่านเลื่อนพอดี ก็ เป็นจังหวะเหมาะเจาะมากๆนะฮะกับคันแรกที่เลื่อนและคันที่สองวิ่งเข้ามาพอดีเลย โอ้โห ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เหนือความคาดหมายครับ กับรถคันนี้ออกออกรถมาตั้งแต่ก่อนช่วงโควิด แต่ทางลูกค้าอาจจะยังคงติดอยู่ ก็เข้าใจครับไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าช่วงโควิดเราก็เราก็ทำงานของเราต่อไปเนาะหลังจากลูกช่วงโควิด ตอนนี้ผมคาดว่าจะมีรถเข้ามาที่ติดต่อไว้ก่อนแล้วนี้อีกเยอะเลย แต่ก็เราก็จะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ คันนี้เป็นรถ Pajero Sport นะครับ เป็นสีขาวครับ White Diamond นะครับ ก็คือขาวเพชรนี่เองนะครับ แต่ตอนนี้อยากจะให้ดูก่อนก่อนที่เราจะเคลือบนะครับ คันนี้ไม่ได้เป็นรถ ที่ออกมาจากศูนย์แล้วก็แล้วก็มาที่เราเลย แต่ว่าผ่านการใช้งานมาเพียงเดือนถึงสองเดือน จะบอกว่าเริ่มมีริ้วรอยจากการใช้งานมาแล้วเล็กๆน้อยๆแล้ว แต่ตอนนี้ผมขัดไปแล้วระดับหนึ่ง ก็จะเห็นความไม่เรียบร้อย ของตัวสียังขัดไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พอดีว่ากำลังเรากำลังจะเป่า พวกผงเนี่ยสังเกตจะมีพวกผงอย่างเงี้ยเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับทำไมต้องทำถึงกันขั้นนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเราส่องไฟเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างถ้าเห็นส่องไฟผมปิดไฟช่วยนะ เราจะเห็นความไม่เรียบร้อยของตัวรถนะครับ อันนี้ยังขัดไม่เสร็จนะ ยังขัดไม่เสร็จยังเช็ดไม่เสร็จนะ อันนี้เพิ่งขัดหยาบไป เรากำลังจะขัดละเอียด หลังจากการขัดหยาบทำไมต้องขัดหยาบเพราะก่อนหน้านี้มันจะเห็นรอยสวิวทั้งคันเลยการเช็ดถูขัดสีมาเป็นเส้นๆนะครับสำหรับสีขาวจะต้องปิดไฟอย่างนี้เพื่อให้เห็น หน้างานนะครับ เมื่อสักครู่นี้ปิดไฟสังเกตน่าจะเป็นรอยขัดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ปิดไฟเราจะมองไม่เห็นนะนั้นปิดไฟเรียบร้อยแล้วมันจะเห็นอย่างเงี้ยที่อย่างที่ท่านเห็นนะเหมือนกับผมเห็นนี่แหละ แล้วเราดูง่ายง่ายเลยคันนี้ขัดเยอะขัดน้อยดูที่พื้น นะครับ พื้นจะมีฝุ่นฝุ่นผงขัดอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ กับฟองน้ำที่ใช้อย่างที่บอกนะครับสำหรับการเตรียมผิวเนี่ยต้องดูหน้างานก่อนนะฮะว่าเราจะต้องใช้แป้นขัดเบอร์อะไร น้ำยาขัดเบอร์อะไร เพื่อให้เหมาะสมกับงานที่ทำ เพื่อให้ได้ความเร็วที่ถูกต้องทำงานให้ถูกต้องแล้วมันก็จะเร็วด้วย แต่ว่าคันนี้เป็นรถที่ใช้งานสักพักแล้วนะครับ ปกติก็จะเป็นเบอร์สุดท้ายเลย แต่คันนี้ไม่ได้เริ่มที่เบอร์สุดท้าย เริ่มที่เบอร์กลาง แต่ก็ไม่ถึงหยาบนะครับ ปกติถ้าเป็นรถ รถมือสองรถใช้งานมาแล้วเป็นหลักสามปีห้าปี หรือปีนึงก็ตามถ้ารอยมันเยอะเราก็จะใช้เบอร์หยาบ เบอร์กลางเบอร์ละเอียด แต่คันนี้ใช้เบอร์กลางก็เบอร์ละเอียดสองขั้นตอนในการ ขัดแล้วก็มีเตรียมผิวสุดท้ายก็คือเอา ไอ พี เอ เช็ด ไอ พี เอ เนี่ยจะทำให้น้ำยาที่เราไว้ขัดทั้งหมดเนี่ยออกเลย แล้วเวลาเคลือบจะได้เคลือบกิดง่ายเดี๋ยวผมขอเปิดไฟอีกรอบนึงนะเพราะว่าตอนนี้มันมืดนะ โอเค นี่ครับเปิดแล้วก็จะไม่เห็นอะไรอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ซึ่งที่จริงมันมีอยู่นะครับแต่ว่าท่านลูกท่านเจ้าของหรือว่าท่านเจ้า คนขับเนี่ยไอ้คนขับรถเนี่ยอาจจะไม่เห็นเราต้องใช้ไฟช่วยไฟช่วยในที่นี้คือปรับไฟให้มันบางลงช่วยจะได้เห็นงานได้มากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญนะสำคัญที่สุดของการเคลือบแก้วคือการเตรียมผิวนะครับเรายังคงทำงานเตรียมผิวอย่างดีเลิศก่อนก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปคันนี้เป็น step การเคลือบแก้วแบบ mega Ceramic นะครับเป็น ตัวสองขั้นตอนขั้นตอนแรกคือความแข็งขั้นตอนที่สองความลื่นนะครับลูกค้ามีกำหนดรับรถพรุ่งนี้แต่ถ้ารถฝนตกก็เลื่อนการรับรถได้นะครับไม่มีปัญหาสำหรับวันนี้นะอย่างที่บอกนะครับ นี่ฮะ รถอีกหนึ่งคันที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วคิวแน่นจริงๆต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้าทุกๆท่านที่ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับตอนนี้นะฮะ ใครจะเข้ามาเคลือบแก้วจองคิวกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จองคิวไว้แล้วเรามีคิวให้ท่านแน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาไปทำงานต่อก่อนนะครับสวัสดีครับ